นิทานก่อนนอน เจ้าเหมียวบนดวงจันทร์ คืนหนึ่ง ท้องฟ้า มืดมิดและเต็มไปด้วยดาว มีแมวตัวหนึ่งชื่อ นุ่มนิ่ม สีขาว เหมือนก้อนเมฆ ชอบนั่งมองดวงจันทร์จากหน้าต่างทุกคืน สักวันหนึ่ง ฉันอยากไปเดินเล่นบนดวงจันทร์จังเลย นุ่มนิ่มพูดเบาๆก่อนจะหลับตา ทันใดนั้นพอฟื้นขึ้นมานุ่มนิ่มก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนดวงจันทร์จริงๆ ดวงจันทร์นุ่มเหมือนเตียงผ้านวม และมีกลิ่นหอมเหมือนปลาทูน่า มีแมวอีกหลายตัวที่นั่นบ้าง เล่นสไลเดอร์จากแสงจันทร์บ้าง กระโดดข้ามดวงดาว นุ่มนิ่มวิ่งเล่นจนหัวเราะเสียงดัง แล้วพบกับเจ้าแมวแก่เฒ่าตัวหนึ่ง ดวงจันทร์นี้เป็นที่พักผ่อนของแมวที่มีจินตนาการดีๆเหมือนเจ้าน่ะ นุ่มนิ่มยิ้มกว้างก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง เช้าวันถัดมา นุ่มนิ่มตื่นขึ้นบนเตียงของตัวเอง ข้างหน้าต่าง แต่บนอุ้งเท้ามีผงสีเงิน ระยิบระยับ เหมือนฝุ่นจากดวงจันทร์จริงๆ คืนต่อไป นุ่มนิ่มยังคงมองฟ้าแล้วกระซิบเบาๆ รอฉันอีกนะ ดวงจันทร์